อ้าวจูงกะสวัสดีครับ อ้าวพูดคำว่าจูงกะพร้อมๆกันจูง อ้าวสวัสดีพร้อมกันสวัสดีครับว้าว
ขออายุยาวๆขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้
เดี๋ยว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 หนูมานี่ก่อนหนูมานี่กล้องตากล้องมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อน อ่ามานี่ก่อนอ่ะ เอาใหม่นะ จูงกะ สวัสดีครับ
ขออายุมั่นขวัญยืนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้พระเจ้าคุ้มครองขอให้พระพุทธพระธรรมคุ้มครอง
ต่อสาตบมือ วันนี้ผมมาในนามของพรรค พรรค เพื่อ เข้าใจมาทำไม มาประชุม
มา
ประชุมอะไรเลือกประธานสาขา
ประชุม
อ้าวใครได้รับเงินหนึ่งหมื่นบาทยกมือขึ้นหนูกล้องไปเลยถ่ายไปเต็มเลยลูกไปเต็ม ยกมือไว้ก่อนใครรับเงินหนึ่งหมื่นบาทยกมือขึ้นตบมือตัวเอง ดีใจหรือเสียใจ
ดีใจ
เงินที่เขามาแจกเราหนึ่งหมื่นบาทเป็นเงินเขาหรือเงินเรา โอ้ยรวยขนาดนั้นที่ งบประมาณปีปีปีหกแปด สามจุดเจ็ดห้าล้านล้านบาท เป็นเงินภาษีจากพวกเราใช่หรือไม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับเงินในส่วนนี้หนึ่งงบประมาณสองเงินกู้ แสดงพวกเรามีภาระเงินกู้อีกใช่หรือไม่
ค่ะ
นั่นคือรัฐบาลต้องไปกู้เงินมาแจกพวกเรา
ค่ะ
แต่ช่างเถอะได้มายังไงดิฉันเอาเงินหนึ่งหมื่นก่อนใช่หรือไม่
ค่ะ
อ่าก่อนหน้านี้เขาจะทำเป็นโครงการดิจิตอลวอลเล็ต คุณจะซื้อของคุณต้องไปซื้อในอำเภอของคุณจริงไหม
ค่ะ
ผมเนี่ยไปเถียงจนที่สุดหลายคนช่วยกันเถียงก็เลยจ่ายเป็นเงิน ทีนี้พอเงินสดบางคนก็ไปใช้อะไรก็เรื่องของคุณใช่หรือไม่
ค่ะ โอเคค่ะ
เรื่องของฉันเพราะอะไรเป็นเงินฉัน
ค่ะ ก็เป็นเงินเราเป็นเงินฉันฉันจะไปซื้ออะไรฉันจะจับจ่ายอะไรฉันก็ต้อง
เออ ใช่ เออก็เรื่องของฉัน
ค่ะรถรถดีอะไรไม่มีอะไรไม่มีก็เงินของฉัน
เออ ใช่ เสร็จแล้วพอแจกแจกยังไงเอาสวัสดิการแห่งรัฐบัตรลุงตู่มาเป็นตัวแจกใช่หรือไม่
ค่ะ
ขอบคุณลุงตู่ปรบมือดังๆลุงตู่ตอนนั้นมีเงินน้อยให้คนละสามร้อยบาท คราวนี้งบประมาณเยอะ รัฐบาลใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องทำอย่างนี้ทั้งนั้นใช่หรือไม่หนึ่งหมื่นบาทเป็นเงินภาษีของ
ค่ะ ประชาชน
เราเป็นใคร
ประชาชนเราประชาชน
ก็แสดงว่าเรารับเงินเราใช่หรือไม่
ค่ะ
ปรบมือให้เรา โอเค